บนถนนแห่งหนึ่งในเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียครับ ไอ้หนุ่มคนนี้กำลังทำการห้าวใส่ผู้ใช้รถบนถนนรายอื่น ซึ่งนี่ครับวินาทีที่เขาได้กระโดดลงมาจากรถเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่า footstep การย่างสามขุมของเขานั้นกินขาด จากนั้นก็มุ่งหน้าตรงดิ่งปรีเข้ามาหารถยนต์คันหนึ่งด้วยท่าทางที่อ้อนวอนเรียกร้องการปะทะซะจริงๆ ซึ่งดูจากสีหน้าของไอ้หนุ่มคนนี้แล้วเนี่ยบอกได้เลยครับว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันเอาจริงแน่ และก็เป็นอย่างที่คาดการไว้ ขณะที่ไอ้หนุ่มมันเดินเข้ามาถึงรถคันดังกล่าว ไอ้หนุ่มก็ได้ทุบรถไปหนึ่งทีเพื่อระบายอารมณ์ จากนั้นก็ได้ชูนิ้วแถมให้เจ้าของรถไปอีกหนึ่งนิ้วเป็นของสมนาคุณ ซึ่งนิ้วที่ยกให้นั้นหลายๆคนก็คงจะเดาออกว่าไม่ใช่นิ้วโป้งอย่างแน่นอน แต่เหมือนวันนี้จะไม่ใช่วันดวงขึ้นของเขา เพราะหลังจากที่ไอ้หนุ่มยกนิ้วได้เพียงไม่ถึงเสี้ยววินาทีครับ เหตุการณ์สมน้ำหน้าคุณก็ได้ถือกำเนิด ไอ้หนุ่มครับต้องวิ่งสับยาวๆหนีแบบสุดชีวิตเพราะตำรวจวิกตอเรีย2นายได้สังเกตเห็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นและเข้าทำการจับกุมตัวทันที สุดท้ายครับความหัวร้อนและพฤติกรรมสุดห้าวของไอ้หนุ่มวัย 22 ปีก็ได้ทำให้เขาถูกตั้งข้อหาสร้างความเสียหายพยายามทำร้ายและความผิดทางจราจร ในเมืองโซอิสเบอรีรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศอเมริกาครับชายวัย 22 ปีสุดกร่างไม่สนใจสังขารคนนี้เขาได้เดินกระเพลกกระเพลกลงมาจากรถพร้อมกับอาวุธมีดในมือจากนั้นก็โวยวายใส่หนุ่มวัย 18 ปีในรถที่ขับตามมาจากทางด้านหลังโดยในตอนต้นครับภาพเนี่ยแสดงให้เห็นวินาทีของรถกระบะคันสีแดงเลือดหมูคันนี้ได้ขับเข้ามาเบียดเบียนรถของหนุ่มวัย 18 ปีจากนั้นก็เร่งเครื่องหนีไปไม่คิดจะจอดคุยใดๆทั้งสิ้นหนุ่มวัย 18 ปีครับเห็นอย่างนั้นแล้วเขาก็ต้องขับตามไปเพื่อที่จะขอข้อมูลมาทำการเคลมประกันเนื่องจากมีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากที่ขับรถตามไปได้ไม่นานครับชายวัย 22 ปีก็ได้ทำการจอดรถจากนั้นก็เดินกระเพลกกระเพลกพร้อมมีดลงมาจากรถและก็โวยวายชุดใหญ่ใส่หนุ่มวัย 18 ปีหนุ่มวัย 18 ปีครับตาไวสังเกตเห็นมีดในมือเขาก็ไม่เสี่ยงและได้กลับเข้ารถทันทีจากนั้นก็ทำการโทรแจ้งตำรวจซึ่งตำรวจทำงานเร็วมาก 3 นาทีให้หลังตำรวจก็เข้ามาถึงที่เกิดเหตุแต่ถึงแม้ว่าตำรวจจะมาถึงครับชายวัย 22 ปีก็ยังไม่หยุดห้าวตำรวจสั่งให้เขาเดินออกมาจากรถเขาตอบกลับสั้นๆเลยว่าไม่จากนั้นก็ปิดประตูตำรวจจึงต้องออกแรงนิดหน่อยในการควบคุมตัวชายวัย 22 ปีสุดกร่างรายนั้นสุดท้ายครับบทสรุปชายวัย 22 ปีถูกตั้งข้อหาไป 5 กระทงเน้นๆพยายามทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธขับรถโดยประมาทขับรถด้วยความเร็วประพฤติไม่เป็นระเบียบและครอบครองภาชนะบรรจุแอลกอฮอล์แบบเปิดไว้ในรถ มาต่อกันที่ความหัวร้อนของพี่ชายรายนี้ครับ เขากำลังยืนตะคอกใส่รถคันหนึ่งบนท้องถนนในเมืองฮิอาลีอารัฐฟลอริดาประเทศอเมริกา จากนั้นก็ได้ตั้งท่าเชิงมวยก่อนที่จะชกเข้าไป 1-2 หมัดยังบริเวณตะแกรงหน้าของรถคันดังกล่าว ซึ่งดูจากเหตุการณ์ครับ รถคันดังกล่าวเนี่ยก็ดูเหมือนว่ากำลังงงๆกับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น เขาตัดสินใจไม่สู้ครับ คนกำลังบ้าถอยหนีออกมาจากจุดนั้นจะดีกว่า โดยระหว่างที่เขากำลังถอยรถหนีไปครับ ชายที่กำลังของขึ้นเนี่ยก็ได้ตะโกนท้าทายเรียกร้องการต่อสู้อยู่ตลอด แต่คู่กรณีก็ไม่อยากจะมีเรื่อง เขาจึงทำการถอยรถหนีออกไปจากจุดนั้น แต่ชายที่กำลังของขึ้นนี่สิครับไม่ยอมจบง่ายๆ เขาวิ่งเข้าไปกระโดดแทงเข่าใส่ตะแกรงหน้ารถเพื่อเป็นการระบายอารมณ์โชว์ไปอีกหนึ่งทีซึ่งหลังจากที่ได้แทงเข่าไปครั้งสุดท้ายนั้น พี่ชายของขึ้นก็ได้ใจเย็นลงมาบ้างระดับหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าที่เขาใจเย็นลงเนี่ยมันเป็นเพราะที่เขาได้ระบายอารมณ์ หรือเขากำลังเก็บอาการหลังจากที่ได้กระโดดแทงเข่ากันแน่ เพราะดูจากน้ำหนักในการแทงเข่าของเขาแล้ว คาดว่าไม่เจ็บก็จุกแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับ ผมก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่พี่ชายของขึ้นคนนี้ใจเย็นลงและเดินกลับขึ้นรถไปในที่สุด ซึ่งสุดท้ายนั้นข้อมูลระบุว่าตำรวจได้เข้ามายังที่เกิดเหตุ แต่ผู้เสียหายไม่ต้องการจะแจ้งความ ชายของขึ้นจึงไม่ได้ถูกตั้งข้อหาและรอดลอยนวลไปได้อีกวัน มาต่อกันที่หนุ่มวัย 34 ปีลุคแบดบอยสุดคูลคนนี้ครับ เขาเปิดประตูลงมาจากรถและเดินเข้าไปยังคู่กรณีประหนึ่งว่าเขากำลังถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงแรป จากนั้นก็เดินกลับไปยังรถของเขาพร้อมชูนิ้วที่ไม่ใช่นิ้วโป้งให้กับคู่กรณี ซึ่งแค่นั้นยังไม่สะใจเขาครับ เขาได้นำปืนพกออกมาและทำการขึ้นลำพร้อมพยักหน้าใส่อีกฝ่ายด้วยท่าทีที่มั่นใจเกินร้อย ซึ่งตามภาพที่ได้เห็นนั้นครับ ชัดเจนเลยว่าหนุ่มวัย 34 ปีคนนี้พยายามทำการข่มขู่อีกฝ่ายด้วยอาวุธปืน โดยสาเหตุที่ทำให้เขาไม่พอใจและได้แสดงท่าทีข่มขู่ในครั้งนี้นั้น มันก็แทบจะมองไม่เห็นเลยว่าอะไรเป็นสาเหตุจริงๆแต่มันมีข้อมูลจากคนขับรถบรรทุกครับได้ระบุว่า ในระหว่างที่เขากำลังขับรถอยู่บนถนนเส้นหนึ่งทางตอนเหนือของเมืองเนสวิลล์รัฐเทนเนสซีประเทศอเมริกานั้น เขาได้ขับตามหลังรถของผู้ก่อเหตุโดยรักษาระยะห่างที่ปลอดภัยตามปกติ ซึ่งเขายืนยันครับว่าไม่ได้ขับเข้าใกล้มากเกินไปจนอาจก่อให้เกิดอันตราย ซึ่งตามภาพเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างที่คนขับรถบรรทุกกล่าวจริงๆครับ ระยะห่างก็ไม่ใกล้มากนัก แต่จู่ๆชายวัย 34 ปีลุคแบดบอยสุดคูลก็ได้จอดรถและเปิดประตูลงมา จากนั้นก็ข่มขู่คนขับรถบรรทุกตามภาพเหตุการณ์ที่ได้ดูไปในตอนต้น ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับมีเพียงแค่การข่มขู่กันอย่างเดียว จากนั้นเขาทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปคนละทาง แต่ถ้าคิดว่าไอ้หนุ่มลุคแบดบอยสุดคูลจะรอดตัวปลิวไปโดยไม่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำนั้น ไม่ถูกต้องครับ เพราะสำนักงานนายอำเภอได้เข้าทำการจับกุมผู้ก่อเหตุ และได้ตั้งข้อหาพยายามทำร้ายร่างกาย และขับรถโดยใช้ใบขับขี่ที่ถูกระงับ มาต่อกันที่เหตุการณ์นี้ครับ เปิดคลิปมาพี่ชายใส่แว่นก็ถือไม้เบสบอลหวดไปยังรถคันใหม่ของคู่กรณีแบบที่ไม่สนใจว่าค่าเสียหายมันจะเยอะขนาดไหน เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นบนถนนหลวงในรัฐนิวยอร์กประเทศอเมริกา โดยขณะที่ชายใส่แว่นกำลังทุบตีรถของคู่กรณีนั้น คู่กรณีก็ได้ตะโกนออกไปว่าคุณจะต้องเข้าคุกแน่นอน
Jail. You're going to jail. Oh my God.
ซึ่งคู่กรณีคนที่เป็นเจ้าของรถคันที่เสียหายครับ เขาก็ต้องถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐาน แต่ขณะที่กำลังจะตามเข้าไปถ่ายหน้าแบบชัดๆของผู้ก่อเหตุนั้น ผู้ก่อเหตุที่ใส่แว่นก็ได้พยายามจะใส่ไม้เบสบอลเข้าไปที่หน้าของคู่กรณีที่กำลังถ่ายคลิป คู่กรณีที่กำลังจะโดนใส่ไม้เบสบอลเข้ามาที่หน้านั้นครับ ก็ได้พูดขึ้นมาประมาณว่า ผมไปทำอะไรให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจถึงขั้นที่จะทำร้ายผม
Are you gonna attack me? Are you gonna attack me? For what did I do to you? What are you nuts? What did I do to you? What did I do to you?
ผู้ก่อเหตุจึงได้หยุดและถอยกลับไปขึ้นรถจากนั้นก็ขับหนีไปในที่สุด แต่เหตุการณ์มันยังไม่สุดแค่นั้นครับ เพราะหลังจากที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตำรวจก็ได้สอบสวนและแจ้งว่าผู้ก่อเหตุจงใจสร้างความเสียหายต่อรถของคู่กรณี ซึ่งเขาครับถูกตั้งข้อหาข่มขู่และครอบครองอาวุธถูกนำตัวส่งเรือนจำไม่มีการประกันตัวใด ๆ และเรื่องราวของ 5 คนหัวร้อนอ้อนคุกก็ได้จบลง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ